สื่อหลายสำนักนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยและเทศเนี่ยได้เปิดคำทำนายของแม่เฒ่าบาบาวันกาชาวบัลแกเรียเจ้าของฉายานอสตราดามุสแห่งคาบสมุทรบอลข่านได้ทำนายทายทักไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะเสียชีวิตว่าชายที่ชื่อว่าวลาดิเมียร์ปูตินและรัสเซียจะครองโลกและทำนายไว้ว่าในอนาคตจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ในสงครามโลกครั้งที่ 3 ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแม่เฒ่าบาบาวันกาเนี่ยได้ทำนายไว้หลายอย่างล่วงหน้าจนทำให้ชาวโลกอึ้งมาแล้วไม่ว่าจะเป็นความแม่นยำเรื่องการทำนายสหรัฐอเมริกาจะเจอนกเหล็ก2ตัวโจมตีในปี 2011 ซึ่งต่อมาก็คือเหตุวินาศกรรมถล่มสหรัฐอเมริกาหรือ 911 นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะท่านกำลังอยู่กับช่อง Nimda Variety Channel นะคะเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะติดตามข่าวการสู้รบกันระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะคะซึ่งวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรัสเซียซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจแห่งพลังงาน โดยปัจจุบันนี้นะคะรัสเซียมีเรือดำน้ำ 24 ลำในจำนวน 16 ลำนี้เป็นเรือดำน้ำปรมาณูและมีรถถังมากถึง 22,710 คันถือว่าเป็นกองทัพรถถังที่ใหญ่ที่สุดในโลกและยิ่งไปกว่านั้นก็คือจำนวนระเบิดนิวเคลียร์ที่รัสเซียครอบครองอยู่มีมากถึง 6,257 ลูกถือว่ามากที่สุดในโลกอีกเช่นเดียวกันอำนาจทางทหารของรัสเซียนั้นถือว่าสูงสุดของโลกในขณะนี้ค่ะ24 กุมภาพันธ์ ปี 2565 นะคะการบุกโจมตีของรัสเซียต่อยูเครนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบครั้งใหญ่เลยนะคะด้านนโยบายพลังงานของกลุ่ม EU หรือสหภาพยุโรปโดยคณะกรรมการ EU เนี่ยเสนอแผนงานที่จะทำให้กลุ่ม EU เป็นอิสรภาพจากพลังงานด้านฟอสซิลของรัสเซียก่อนปี 2030 โดยประธานกรรมาธิการ EU แถลงว่าเราไม่อาจพึ่งพาซัพพลายเออร์ที่คุกคามเราอย่างชัดเจนในปี 2021 สมาชิก EU อาศัยพลังงานจากรัสเซียเป็นก๊าซธรรมชาติถึง 45% และน้ำมันดิบ 27% การลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซียทางกลุ่ม EU จะอาศัยการประหยัดพลังงานและการกระจายหาซัพพลายเออร์อื่นๆอย่างเช่นซัพพลายเออร์ใหม่ๆด้านก๊าซธรรมชาติที่ไม่ว่าจะเป็นจากสหรัฐกาตาร์และอียิปต์แต่ก็จะเกิดปัญหาที่ว่า EU ต้องไปแข่งขันกับประเทศลูกค้าเดิมไม่ว่าจะเป็นจีนเกาหลีใต้และญี่ปุ่นค่ะก่อนหน้านี้นโยบายของรัฐบาลโจไบเดนนะคะได้ประกาศว่าสหรัฐห้ามการนำเข้าน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียในปี 2021 สหรัฐเนี่ยนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซีย 8% ของการนำเข้าทั้งหมดนะคะส่วนสหราชอาณาจักรก็ประกาศว่าการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียจะยุติลงภายในสิ้นปีนี้ส่วนเยอรมันไม่เอาด้วยนะคะเนื่องจากเยอรมันแถลงว่าหากยกเลิกการนำเข้าก๊าซธรรมชาติและน้ำมันดิบจากรัสเซียทันทีเนี่ยจะทำให้การว่างงานเกิดขึ้นครั้งใหญ่ความยากจนและการขาดแคลนพลังงานเครื่องทำความร้อนในบ้านเยอรมันเป็นประเทศที่พึ่งพาพลังงานจากรัสเซียสูงมากถึง 55% นะคะ การนำเข้าก๊าซธรรมชาติ 34% ของการนำเข้าน้ำมันดิบและในแต่ละวันเนี่ยเยอรมันจ่ายเงินซื้อพลังงานจากรัสเซียหลายร้อยล้านยูโร โดยนักวิเคราะห์ก็เห็นว่าถ้าหากคว่ำบาตรการนำเข้าทั้งน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียจะมีผลกระทบรุนแรงต่อเศรษฐกิจเยอรมัน การยุติการนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียสามารถไปหาน้ำมันดิบจากแหล่งอื่นได้ แต่รัสเซียสามารถตอบโต้โดยการระงับส่งก๊าซธรรมชาติ เศรษฐกิจเยอรมันจะเข้าสู่ภาวะถดถอยทันที หรืออาจจะติดลบมากถึง 3% น้ำมันคือทุกอย่างของรัสเซีย หนังสือที่ชื่อปูตินรัสเซีย กล่าวว่ารัสเซียเนี่ยถูกเรียกว่ารัฐน้ำมันหรือ Petro State นะคะ รายได้จากน้ำมันเนี่ยมีความหมายเป็นตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ แทบจะในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของ GDP งบประมาณรัฐบาล การผลิตของภาคส่วนอื่นๆ และการใช้จ่ายเงินของผู้บริโภค สิ่งที่สะท้อนรายได้ของรัฐบาลรัสเซียก็คือการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันในตลาดโลก อุตสาหกรรมน้ำมันของรัสเซียเนี่ยเริ่มจากการค้นพบน้ำมันดิบครั้งแรกในกลางศตวรรษที่ 19 บริเวณที่ปัจจุบันเรียกว่าอาเซอร์ไบจาน แต่เหตุการณ์สำคัญที่สุดก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมน้ำมันรัสเซียก็คือในปี 1969 มีการค้นพบแหล่งน้ำมันดิบทางไซบีเรียตะวันตกในหนังสือปูตินรัสเซียยังกล่าวว่าคำว่าปิโตรเลียมเนี่ยหมายถึงน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ พลังงานทั้งสองอย่างนี้มักจะพบอยู่ในแหล่งเดียวกัน แต่จะมีปริมาณที่ขุดพบแตกต่างกัน การผลิตจึงจะเน้นหนักในพลังงานอย่างใดอย่างหนึ่งค่ะ น้ำมันดิบจะมีการซื้อขายแบบในตลาดโลก การส่งมอบน้ำมันดิบมีหลายแบบ เช่นทางท่อน้ำมัน เรือบรรทุกน้ำมัน รถบรรทุกและรถไฟ การซื้อขายจึงสามารถมาจากประเทศต่างๆทั่วโลกที่อยู่ห่างไกลจากแหล่งผลิต เพราะต้นทุนการขนส่งต่ำ ส่วนการขนส่งก๊าซธรรมชาติส่วนใหญ่ก็จะขนส่งโดยท่อก๊าซ ทำให้คุณสมบัติของน้ำมันดิบกับก๊าซธรรมชาติที่แตกต่างกันนี้มีผลต่อสภาพทางเศรษฐกิจของพลังงาน2ชนิด ก็คือการซื้อขายน้ำมันจะเกิดขึ้นในแบบตลาดโลก แต่ตลาดการซื้อขายก๊าซธรรมชาติเป็นแบบระดับภูมิภาค เพราะเหตุนี้ราคาน้ำมันดิบจึงเป็นราคาตลาดโลก ส่วนราคาของก๊าซธรรมชาติจะเป็นระดับภูมิภาค การเข้าใจความแตกต่างนี้จะช่วยให้เห็นว่ารัสเซียเนี่ยสามารถใช้ราคาต่ำหรือสูงกับก๊าซธรรมชาติเป็นนโยบายสร้างอิทธิพลกับประเทศเพื่อนบ้านได้ไม่ว่าจะเป็นเบลารุสหรือยูเครนนั่นเองค่ะ รัสเซียคือ1ใน3ประเทศผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดของโลกรองจากสหรัฐอเมริกาและซาอุดิอาระเบียและเป็นผู้ผลิตก๊าซธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดอันดับ2ของโลกรองจากสหรัฐอเมริกานะคะรายได้จากการส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นพื้นฐานการเงินของประเทศและอำนาจของรัสเซียในยามปกติ 40-50% ของงบประมาณรัฐบาลเนี่ยมาจากพลังงานนี้ 55-60% เลยทีเดียว รายได้จากการส่งออกทั้งหมดมูลค่ากว่า 30% ของ GDP มาจากพลังงาน ทรัพยากรด้านพลังงานจึงทำให้รัสเซียมีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจโลก พลังงานยังเป็นสะพานเชื่อมทางเศรษฐกิจของรัสเซียกับยุโรปและจีน ในช่วงปี 2000 ถึง 2012 นะคะ รายได้การส่งออกน้ำมันของรัสเซียในแต่ละปีเพิ่มขึ้น 8 เท่า จาก 36,000 ล้านดอลลาร์เป็น 284,000 ดอลลาร์
ล้าน
ส่วนการส่งออกก๊าซธรรมชาติเพิ่มจาก 17,000 ล้านดอลลาร์เป็น 67,000 ล้านดอลลาร์ ทำให้ก๊าซธรรมชาติกลายเป็นอาวุธนะคะ รัสเซียถูกเรียกว่ามหาอำนาจพลังงาน การมีแหล่งพลังงานมากมายเนี่ยสามารถใช้มาเป็นอาวุธพลังงานที่กล่าวนี้ไม่ใช่น้ำมันดิบแต่เป็นก๊าซธรรมชาติค่ะ บริษัทแก๊สพร้อมของรัสเซียจึงมักใช้ราคาการเมืองของก๊าซธรรมชาติ หรือการขู่จะปิดท่อส่งก๊าซเป็นอาวุธที่จะลงโทษหรือตอบแทนแก่ประเทศที่มีท่าทีต่อรัสเซีย ปี 2009 รัสเซียเคยขายก๊าซให้แก่ยูเครนในราคาลดลงมากเพื่อที่ยูเครนจะไม่ร่วมมือกับ EU มากขึ้น แต่เมื่อรัฐบาลยูเครนที่นิยมรัสเซียล้มลงในปี 2014 นะคะ รัสเซียก็ยกเลิกราคาส่วนลดของก๊าซที่ขายกับยูเครนทั้งหมด ในเวลาเดียวกันรัสเซียก็หาทางลดการอาศัยยูเครนเป็นทางผ่านของท่อส่งก๊าซไปที่ยุโรป โดยการเริ่มโครงการท่อก๊าซที่หลีกเลี่ยงยูเครน เส้นทางท่อก๊าซทางเหนือก็คือโครงการ Nord Stream ที่จะส่งก๊าซให้กับเยอรมันผ่านทะเลบอลติกที่เริ่มดำเนินการในปี 2011 ค่ะ ส่วนในปี 2015 ก็เกิดโครงการท่อก๊าซผ่านทะเลบอลติกแห่งที่ 2 เรียกว่า Nord Stream 2 ความยาว 1,234 กิโลเมตร มูลค่ากว่า 11,000 ล้านดอลลาร์ ลงทุนโดยแก๊สพร้อมนะคะ และบริษัทในยุโรป โครงการนี้เนี่ยแล้วเสร็จตั้งแต่เดือนกันยาปี 2021 แต่ยังเปิดดำเนินการไม่ได้ และคนที่คัดค้าน Nord Stream 2 มากที่สุดก็คืออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ที่พูดกับเลขาธิการองค์การนาโตว่ารัสเซียสามารถควบคุมเยอรมัน ท่อก๊าซธรรมชาติ Nord Stream 2 จะทำให้เยอรมันต้องอาศัยพลังงานจากรัสเซีย 60-70% ในเดือนธันวาคมปี 2019 ทรัมป์ก็ลงนามกฎหมายงบประมาณกลาโหมสหรัฐ โดยมีมาตรการที่จะคว่ำบาตร Nord Stream 2 ค่ะเศรษฐกิจรัสเซียที่เคยอ่อนแอกลับมาฟื้นเข้มแข็ง สามารถชำระหนี้ต่างประเทศ เพิ่มค่าแรงในประเทศ เพิ่มเงินบำนาญ และเพิ่มงบประมาณป้องกันประเทศ เพราะรายได้มหาศาลจากแหล่งก๊าซธรรมชาตินั่นเองเดเนียล เยอร์กินนะคะ ให้สัมภาษณ์กับนิวยอร์กไทม์ถึงกรณีที่ราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นถึง 22% หลังจากที่รัสเซียบุกยูเครนว่าตลาดการค้าน้ำมันดิบทั่วโลกเนี่ยจะมีปริมาณวันละ 100 ล้านบาร์เรลรัสเซียส่งออกน้ำมันดิบวันหนึ่งอยู่ที่ 7.5 ล้านบาร์เรล แต่ทุกวันนี้น้ำมันดิบรัสเซีย 1-2 ล้านบาร์เรลต่อวันหายออกไปจากตลาดนะคะ ตามปกติจะถูกลำเลียงลงในเรือบรรทุกน้ำมัน แต่ตอนนี้ไม่มีการดำเนินการดังกล่าว เพราะไม่มีเรือไปบรรทุกน้ำมันรัสเซีย หรือไม่ก็ไม่มีคนไปรับซื้อธนาคารเองก็ไม่ปล่อยสินเชื่อซื้อน้ำมันของรัสเซีย ไม่มีใครเสี่ยงเข้าไปเกี่ยวข้องกับน้ำมันดิบของรัสเซีย การบุกยูเครนของรัสเซียไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงภูมิรัฐศาสตร์ของโลก แต่ก็ยังเปลี่ยนภูมิศาสตร์เศรษฐกิจด้วยนะคะทำให้รัสเซียประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่ 11 ของโลก ถูกตัดขาดออกจากระบบเศรษฐกิจในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ประการสำคัญก็คือการที่องค์การนาโต้เนี่ยไม่ทำตามสัญญาที่จะไม่รับสมาชิกใหม่เพิ่มตามที่ประธานาธิบดีจอร์จ บุชเคยให้สัญญาไว้ค่ะ ปัจจุบันนะคะนาโต้ก็ยังขยายตัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งสมาชิกล่าสุดก็คือกาตาร์และไม่ได้ตั้งอยู่ในยุโรปแต่อยู่ในตะวันออกกลาง ตั้งแต่ปีคศ 2000 นะคะ เมื่อประธานาธิบดีปูตินได้รับเลือก เขาก็พัฒนารัสเซียในด้านต่างๆ อย่างรวดเร็ว รายได้ต่อครัวเรือนเนี่ยพุ่งขึ้นทุกปีปีละ 10% ติดต่อกัน ทางพลังงานรัสเซียเนี่ยค้นพบทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติจำนวนมหาศาลทำให้รัสเซียที่เป็นประเทศส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติขึ้นสู่อันดับ 3 ของโลก ทางด้านการทหารปูตินได้พัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัย มีทั้งจรวดความเร็วสูงเหนือเสียงถึง 6 เท่า ซึ่งมีความแม่นยำสามารถทำลายเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลออกไป 1,000 กิโลเมตร และต่อมาในปีคศ 2021 ก็ได้พัฒนาจรวดที่มีความเร็วกว่าเสียงถึง 20 เท่าและมีประสิทธิภาพสูงกว่าจรวดเร็วเหนือเสียงของสหรัฐ ซึ่งมีความเร็วสูงสุดเพียง 3.8 เท่า ขณะนี้รัสเซียมีเรือดำน้ำ 24 ลำ ในจำนวนนี้มี 16 ลำที่เป็นเรือดำน้ำปรมาณู และมีรถถังมากถึง 22,710 คัน เป็นกองทัพรถถังที่ใหญ่ที่สุดในโลก ยิ่งไปกว่านั้นก็มีจำนวนระเบิดนิวเคลียร์ที่รัสเซียครอบครองอยู่ถึง 6,257 ลูก ก็ถือว่ามากที่สุดในโลกอีกเช่นเดียวกันค่ะ อำนาจทางทหารของรัสเซียเนี่ยก็ถือว่าสูงสุดของโลกในขณะนี้ นอกจากนี้นะคะ แสนยานุภาพของทหารแล้วเนี่ย ปูตินก็ยังมีแรงสนับสนุนทางคริสตจักรรัสเซียนออร์โธดอกอีกด้วย เนื่องจากว่าภาพลักษณ์ของเขาเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโมเคร่งศาสนานะคะ ปูตินไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ส่งเสริมการสร้างโบสถ์ให้เกิดขึ้นทุกหมู่บ้านอย่างน้อย1แห่ง และทุกๆการเฉลิมฉลองคริสต์มาสปูตินจะเดินลงไปในน้ำจนมิดศีรษะเพื่อรับศีลล้างบาป และเข้าร่วมพิธีทางศาสนาในโบสถ์อย่างไม่เคยขาด โบสถ์แต่ละแห่งเนี่ยจะมีห้องใต้ดินสำหรับฝึกศิลปะป้องกันตัว แก่เหล่าจิตอาสาเพื่อทำหน้าที่ปกป้องศาสนาและผู้นำ ปูตินจึงเท่ากับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของรัสเซียอีกด้วยค่ะสำหรับสถานการณ์ภายในประเทศรัสเซียเองนะคะ ผู้นำฝ่ายค้านหรือนายอเล็กเซ นาวานีเนี่ยก็ถูกจำคุกอยู่ค่ะ ได้ส่งข่าวให้ประชาชนออกมาประท้วงกันทุกวัน สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของรัสเซียก็ตกต่ำเป็นอย่างมาก เงินรูเบิลราคาตกมูลค่าเหลือต่ำกว่า 1 เซนต์ เศรษฐกิจของรัสเซียกำลังดิ่งลงเหวนะคะ เหมือนผีซ้ำด้ำพลอย เมื่อบัตรเครดิตยี่ห้อดังของสหรัฐไม่ว่าจะเป็นวีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดเนี่ยไม่อาจใช้งานได้ในรัสเซียอีกต่อไปค่ะ ชาวรัสเซียนับพันก็ยืนต่อคิวกดเบิกเงินสดจาก ATM ของธนาคารต่างๆนะคะ ส่วนคนที่มีฐานะดีก็เข้าไปซื้อนาฬิกาข้อมือและเครื่องประดับยี่ห้อดังๆทั้งหลายจนหมดห้าง เพราะธนบัตรเนี่ยไม่อาจจะเป็นสรณะใดๆได้แล้วนะคะ รัสเซียก็ถือว่าเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าเช่นเดียวกัน วิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นกับโลกในขณะนี้เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดที่เคยขึ้นกับมนุษยชาติ นับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงนะคะ ถ้าไม่นับการประจันหน้ากันระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียตในเดือนตุลาคมปี 1962 ในยุคประธานาธิบดีเคนเนดี ซึ่งเกือบจะปะทะเป็นสงครามนิวเคลียร์ ในยุคนี้นะคะก็ยังมีวิกฤตการณ์ใหญ่อีกนั่นก็คือการแพร่ระบาดใหญ่ของโควิด-19 และสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก ภัยสงครามที่เกิดขึ้นจากการบุกชนิดปรูพรมของกองทัพรัสเซียโจมตีเมืองใหญ่น้อยของยูเครน ซึ่งก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ที่ผ่านมา ก่อให้เกิดการอพยพผู้ลี้ภัยสงครามครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ความรุนแรงของการสู้รบในครั้งนี้ก็ยังไม่มีท่าทีที่จะยุติลงนะคะ ส่อแววว่าจะเป็นสงครามที่ยืดเยื้อ สร้างความเสียหายแก่ชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชน เป็นการซ้ำเติมวิกฤตเศรษฐกิจ ภาวะเงินเฟ้อและการแพร่ระบาดของโควิด-19 อย่างรุนแรงเข้าไปอีกค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยจะไม่ลามไปถึงสงครามระดับโลก และขอให้ได้ข้อยุติในเร็ววัน และเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายค่ะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nimda Variety ได้นะคะ ถ้าท่านอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวแอดมินจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ จากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ